คือรอบที่แล้วอะเราเล่น snipe ใช่ป่ะ รอบนี้เราอยากลองดูลูกซองอะ ลูกซองแบบ no item อะ <laughs> ลูกซองแบบ no item มันจะเป็นไงวะเดี๋ยวลองดูเครื่องประดงประดับอะไรเงี้ยดิเอาเอาอะไรติด เอานี่ติดเลยนะ มันมันอยู่ตรงไหนวะ ติดไว้ตรงไหน ไม่เห็นมีอะไรเลยวะเออช่างมันเถอะ
All right, let's move out.
Alright, let's move out ดูครับดูครับดูเทคนิคการควงควงแบบโค้งๆอย่าหมิ่นอย่าหมิ่นวิธีการควงอย่าหมิ่นวิธีการควงครับ ควงอะควงอะควงอะ ควงควงโค้งควงแบบอีกหนึ่งหนึ่งทีสองทีสามทีสี่ทีโอ้โหเพื่อนแย่งก่อนถ้าไม่ติดว่าเพื่อนแย่งนะได้คิวไปแล้วเนี่ย เทคนิคการควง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 อะควงอะควงอะ เฮ้ยมาเดี๋ยวเฮ้ยมาเดี๋ยวเฮ้ยมาเลย ดูการควงอย่าหมิ่นอย่าหมิ่นอย่าหมิ่นการควงอย่าหมิ่นการควงแล้วยิงไงยิงดิเฮ้ยยิงดิเฮ้ย ดูครับยิงสองทีสามนัดสี่นัด กลุ่มกลุ่มคลิง มาแล้วลูกซองต้องบู๊เดี๋ยวมาลูกซอง ควงไม่ยั้งไม่หยุดไม่หยุดไม่หย่อน โอ้โห ลูกซองอะไรวะแพ้สไนระยะใกล้เฮ้ยได้ยิงสักตัวยังเฮ้ยเอาสักตัวเดี๋ยวเอาสักตัวเดี๋ยว วางระบาดไปแล้ว ดูครับดูครับดูครับจังหวะนี้ดูครับจังหวะนี้ครับ ดูทำไมเราไม่มีใครเลยดูการควงดูการควงดูการควงเออควง ควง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 ทำไมอ่ะคือ คนไม่มีสับไวอ่ะ ให้เล่นไม่ได้เลยเหรอฮะ เฮ้ย เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเพื่อนเดี๋ยวช่วยเพื่อนยิงยิง ยิงเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วที่เก่าเจ้าเดิมให้มาเจอขอให้เธออย่าลืมนัดนัดยังไงล่ะ เฮ้ย เฮ้ยได้แล้วตัวหนึ่งเว้ย
Red team win.
ฮะ ยามิน
All right, let's move out.
Alright let's move out มันมาแล้วลูกซอง ลุยเลยลุยดิลุยดิลุยดิไงล่ะเลือดร้อยเดียวกูไม่กลัวหรอกเว้ย ให้หมดตีเลย มาดิมาดิเฮ้ย มาดิเฮ้ยเอ้ย
Double kill.
เออมาดิ มันเอาว่ะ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 ยังไงยังไงอะครับทุกคน แอบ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 นี่ เอ้ย ไปลุยดิครับลุยดิครับลุยดิครับ โดนโดน หนีก่อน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  ว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อนยิงยิงดิ double kill เอ้ย triple kill เอ้ย
Chain killer.
ขอนัดนึงดิโอ้โหแม่งยิงไม่ออกโถ่เอ้ย เอ้ยยิงตูด ตูดเบนตูดเบน เอ้ยเอ้ย double kill เออ ไปรูปรอ
Triple kill.
เฮ้ย triple kill ยิงหลังหลังแอน
Chain killer.
ยิงข้างหน้า หน้าเอ้ย มาจังหวะนี้ครับโอ้โห เอ้ย ลุยลุยลุยโผล่มาเดี๋ยว อ่ะ
Blue team win.
easy อ่ะโอเคเป็นไงบ้างกับ ซองควงแบบไม่มีสับไว้ <laughs> เอาจริงนะถ้าไปเล่นโหมดปืนกล ห้องปืนกลอ่ะมันเล่นได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าไปเล่นห้องลูกซองเนี่ยอาจจะเจอพวกร้อยสามสองหรือไม่บางทีก็เลือดสามร้อยแม่งยิงไม่เคยจะตายเลยนะ โอเค สำหรับนี้ก็ นะ เอาหนุกหนานก็พอโอเค ไว้เจอใหม่ part หน้าผมสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ถ้าหากชอบใจชอบใจลืมกดติดตามติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผม โอเคไปแล้วครับ บ๊ายบาย